สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักและก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาตุลในช่วงระหว่างวันที่ 1-15 พฤษภาคม 2565 ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์และคอมเมนต์ใน channel Nillaya Tarot นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราลองไปอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์กันนะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปเช็ค energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดของชาวตุลนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างในครึ่งแรกนะคะของเดือนพฤษภาคม The Empress เป็นพลังงานที่ดีนะคะ Knight of Cups Ten of Wands Six of Pentacles และ King of Pentacles นะคะ เอาละมีใครบ้างที่จะเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ คนวันศุกร์ชาวพฤษภ ธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็ธาตุดินพฤษภกันมังกรนั่นเองนะคะ เอาละเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คือ energy หลักเนี่ยคุณกลายเป็น The Empress ไปแล้วนะคะ ที่ผ่านมาไม่รู้เป็นยังไง แต่ว่าแบบเหมือน คุณจะแคร์ตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเอง เอาใจใส่กับตัวเองมากขึ้นเนาะ คุณ มุ่งหวังนะคะในเรื่องของการที่จะประสบความสำเร็จนะคะในหลาย ๆ ด้านอาจจะเป็นเรื่องการงานการเงินนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของ การที่เข้าไปอยู่ในสังคมนะคะที่ดีขึ้นนะ เอาเป็นว่าช่วงนี้ราศีนะคะ ราศีจับคุณมาก ๆ เลยนะคะ มีเสน่ห์มีออร่า แล้วก็เปล่งประกายมาก ๆ นะคะ น่าจะมีคนแบบพยายามที่จะหยิบยื่นนะคะ ความรักให้กับคุณเนาะ แต่คุณมีความรู้สึกว่าอาจจะเคยเหนื่อยนะคะ กับในเรื่องราวของความรักมานะคะ เพราะว่าคุณมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะแบกรับอะไรต่างๆไว้มากมายนะคะ บางคนอาจจะมีภาระ ต่างๆนะคะ ที่จะต้องแบกรับเยอะแยะมากมาย บางคนก็เป็นผู้ให้นะคะ เหมือนกับว่า เป็นคนที่ให้มากกว่าได้รับนะนะคะ แล้วก็เหมือนกับสร้างความน้อยอกน้อยใจให้กับตัวเองที่ผ่านมานะคะ เราเหมือนกับให้เยอะไปอะไรแบบนี้นะ ตอนนี้ก็เลยแบบเหมือนพยายามที่จะกลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วก็ พยายามที่จะไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินมากกว่านะคะ ในเรื่องราวของความรักเนาะ เรียกว่า สามารถยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองนะ แต่ว่าความมีเสน่ห์ของคุณมันเปล่งประกายนะทำให้คนอยากจะเข้ามาหาคุณนะคะ เอาล่ะ ทีนี้เราลองไปดู energy ของเขาคนนั้นบ้างว่าเป็นอย่างไรนะคะ energy ตัวตน ความรู้สึกนึกคิดเขาคนนั้น Knight of Wands นะคะ เป็น energy ของคนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ดูแบบเป็นคนมี passion สูง ช่วงนี้เขาอาจจะมี passion ในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ ดูเขาก็เป็นคนใจร้อนนิดนึง หรือว่า อยู่ energy ของความที่ช่วงนี้เขาอาจจะมี อารมณ์ร้อนนะคะ หรือเป็นคนหัวร้อนง่ายอะไรแบบนี้นะ ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ ธาตุน้ำด้วยนะคะ มีนกรกฎพิจิก The High Priestess คือตอนนี้เนี่ยนะคะ คือเหมือนเขาค่อนข้างอยู่กับตัวเองเนาะ เขาอาจจะถามหัวใจตัวเองนะคะ ว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไร นะคะ พูดถึงช่วงนี้เขาก็มีเสน่ห์เช่นกันนะคะ แล้วก็ Six of Wands เนี่ยนะคะ ต่างคนต่างมีเสน่ห์ ต่างคนต่างที่มุ่งหวังในเรื่องของความสำเร็จ ความก้าวหน้านะคะ ในสิ่งต่างๆหรือเปล่า นะคะEight of Wands อีกเช่นกันนะ มัน เนี่ยค่ะเป็นความก้าวหน้าโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ในเรื่องของความรักเขาก็คาดหวังนะ คาดหวังว่ามันน่าจะดีขึ้นนะคะ แต่ว่า จะเป็นอย่างไรต่อไปแต่กลับกลายเป็น The Hangman นะคะ สิ่งที่คาดหวังกลับมีเหตุการณ์ทำให้ อยู่ในภาวะที่ไม่สามารถทำอะไรได้มากนะคะ อาจจะอยู่อึดอัดนะ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ กลับไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองในช่วงนี้ได้เหมือนกันของเขานะ หรืออาจจะเป็นมีโลกส่วนตัวสูงทำอะไรที่เราไม่ค่อยเข้าใจเขาเหมือนกันนั่นเอง เอาละทีนี้เราลองไปดูนะคะ สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ Queen of Pentacles เหมือนกับว่าในส่วนของตัวคุณเนี่ยนะคะ พยายามที่จะ โฟกัสในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ความมั่นคงในเรื่องของชีวิตมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับ คุณอาจจะแบบ ดูสนใจในเรื่องของความรัก น้อยลงนะคะ มันก็ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่าจุดโฟกัสคุณอาจจะเปลี่ยนนะคะ แล้วก็เหมือนกับในลักษณะที่ว่า คุณอาจจะไม่ได้แคร์ใครมากเหมือนกับเมื่อก่อน นะคะ เรียกว่า เขาแคร์มาเราก็แคร์กลับนะแคร์ตอบ แต่ว่าถ้าเขาดูไม่สนใจไม่แคร์คุณก็ไม่เป็นไรนะคะ คุณก็ no สน no care เพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง เป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจมากๆเนาะทีนี้ในอดีตเป็นอย่างไร น่าจะเคยมีในเรื่องราวของ การ ทำร้ายจิตใจกันในเรื่องของคำพูดนะคะ เพราะว่ามีคนดูแบบ ค่อนข้างที่จะดุดัน หรือว่ามันมีในเรื่องของระวังเรื่องของการขัดแย้ง การทะเลาะเบาะแว้ง การใช้คำพูดที่ไม่ดีใส่กัน มีคนเอาแต่ใจตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมนั่นเอง อันนี้คือ Queen of Swords และต่อไปนะคะ เป็นอย่างไร มันทำให้เกิดภาวะอึดอัดนะคะ ที่ผ่านมามันเหมือนแบบ มันหาทางออกไม่เจอ เพราะว่าปัญหามันอาจจะสะสมรายล้อม นะรายล้อม8ดาบแล้วก็ไอ้ปัญหาเดิมซ้ำๆอันนี้มันเกิดขึ้นมาซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะแล้วก็หาทางแก้กันไม่ได้สักทีหาทางออกกันไม่ลงตัวสักทีนะคะแล้วก็อาจจะไปเจออยู่กับสถานการณ์เหมือนกลับไม่ได้ไปไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อยู่ในภาวะอึดอัดคับข้องใจแก้ไขอะไรไม่ค่อยได้นั่นเองนะคะอาจสาเหตุก็อาจจะมาจาก ในเรื่องของการสร้างกำแพงใส่กันด้วยนะคะแล้วก็ มันเหมือนกับเจออะไรกันมาเยอะนะ นะคะในเรื่องของความเจ็บปวดอะไรต่างๆนะคะก้าวไม้เท้าแล้วก็ มีปัญหากันในเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจด้วยนะความหวาดระแวงหึงหวงอารมณ์ขุ่นมัวอะไรแบบนี้นะคะทีนี้เนี่ยถ้าถามว่าในเรื่องของความรักยังมีอยู่ไหมก็ยังมีนะยังมีในเรื่องของความรักตรงนี้อยู่แหละนะคะแต่ว่ามันเหมือนกับในลักษณะที่ อาจจะมีใครบางคนเนาะมีเรื่องราวความรักหรือว่าคนที่พยายามที่จะมาหยิบยื่นความรักให้นะคะนอกเหนือจากคนสองคนเนี่ยนะคะอาจจะมี อีกมือหนึ่งที่อยากจะเข้ามามอบความรักหรืออยากจะไปเริ่มต้นอะไรก็ตามตรงเนี้ยมันก็เลยเกิดเหตุการณ์นะคะ พัวพันนะคะบานปลาย ในเรื่องของความหึงหวงอะไรแล้วก็อาจจะใช้คำพูดไม่ดีจนทำให้มันเกิดเหตุการณ์ที่เป็น The Tower ขึ้นมานะคะแบบ ปุบปับฉับพลันกระทันหันไม่ทันตั้งตัวจู่ๆก็ ยุติการพูดคุยเลิกลาห่างหายเงียบนิ่งไม่ตอบนะคะ อะไรก็แล้วแต่นะคะมันเหมือนมีคนที่แบบ ขอห่างไปสักพักหนึ่งในช่วงนี้นะคะ8ถ้วยมันเหมือนกับเป็นลักษณะที่ว่า อาจจะต่างคนต่างเดินหันหลังจากไปหรือมีคนเดินหันหลังจากไป แบบนี้นะคะเหมือนกับแบบว่าขอไปค้นหาตัวตนความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองก่อนก็แล้วกันนะคะหรือขอพื้นที่ขอระยะห่างแบบนี้นะคะมันก็จะเกิดขึ้นได้เหมือนกันเริ่มมาจากคำพูดนะคะแล้วก็ การกระทำที่อาจจะมีความเข้าใจผิดกันหึงหวงกันหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้นะคะเคลียร์กันไม่ลงตัวก็มีคนเดินจากไปนะคะแล้วก็ในลักษณะที่เราก็กลับมาฮีลตัวเองนะคะ คือไม่ใช่ทำได้ไม่ดีนะคุณไม่ได้ มีความเสียใจเหมือนกับเมื่อก่อนนะคะ The Star เป็น Energy ชาวกุมด้วยนะคะแล้วก็คุณมีความรู้สึกว่าโอเคคุณจะต้องพยายาม balance ตัวเองแล้วก็อยู่กับตัวเองให้ได้ในช่วงที่แบบ เรากับเขามีการห่างกันหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ทำได้ดีตรงที่ว่าเราสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองเราสามารถ เปลี่ยนแปลงอะไรได้หลายๆอย่างบางคนก็ไปจับงานนะคะในเรื่องของการที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ในอนาคตด้วยซ้ำนะคะบางคน มีความโดดเด่นนะคะมีความโดดเด่นในสังคมในแวดวงนะคะในเรื่องของการทำงานนะคะบางคนก็แบบเหมือนกลายเป็น The Star เป็นผู้มีชื่อเสียงอะไรแบบนี้ไปเลยนะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่เหมือนกันนะคะเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์หน้าตาเสื้อผ้าหน้าผมอะไรแบบนั้นนะคะรวมถึงในเรื่องของพัฒนาตัวเองอะไรแบบนี้ด้วยเลยนะคะ ในส่วนของเขาเป็นยังไงนะคะ The Emperor นะคะ Energy ชาวเมษนะคะ มีบางคนเนี่ยดีลกับต่างชาติได้นะคะ หรือไม่เขาก็เป็นคนที่ มีโปรไฟล์ที่ดีมากนะคะ แล้วก็เป็นอาจจะทำงานดีนะคะ แล้วก็เป็นที่ ยอมรับนับถือในสังคมของเขาอะไรแบบนั้นนะคะ แล้ว เขาเป็นยังไง เขาก็เป็นคนมีอีโก้สูงนั่นเองนะคะ ในการที่แบบ อาจจะยอมหักไม่ยอมงอหรือว่าห่างหายไป แต่ว่ามันก็มีความคิดถึงนะ มันอาจก็มีการที่แบบแอบดูคุณอยู่ แต่ว่าไม่แสดงออกนะคะ มีความคิดถึงแต่ว่าทำเป็นเงียบนิ่งเฉยอยู่ในพื้นที่ของตัวเองซะอย่างนั้นนั่นเองนะคะ ปัญหาปมลึกๆมันก็อยู่ที่เนี่ยแหละค่ะ มีความขัดแย้ง แล้วมันเป็นความขัดแย้งที่อาจจะเริ่มมาจากเรื่องเล็กๆน้อยๆ แล้วมันมีดึงคนนู้นคนนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง มันเลยดูยุ่งวุ่นวายสับสนยุ่งเหยิงไปหมด เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยก็จะต้องบอกว่า ก็ไม่ต้องแปลกใจถ้าหากว่าจะมีแบบเหมือน มีการห่างกันสักพักอะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะ เอาล่ะนี่ก็คือ energy ของชาวตุลต่อไปเราจะไปดูว่า ข้อความในใจจากเขาคนนั้นเขาต้องการบอกอะไรนะคะ ข้อความในใจ เขาคนนั้น โอเค เขาต้องการบอก อะไรกับชาวตุล ในช่วงนี้บ้างเอ่ย เขาอยากบอกว่า it's not what it seems มันไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นนะ น่าจะเป็นเรื่องราวของความเข้าใจผิดอะไรกันบางอย่างด้วยนะคะ I'm just protecting myself แล้วก็ที่เขาทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อปกป้องตัวเองเนาะ หรืออาจจะทำให้มันมีประเด็นเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอะการหายไปสักพักหรืออะไรพวกนี้นะคะ มันเป็นการปกป้องตัวเองนั่นเองนะคะ I'm not sure that I deserve it ลึกๆเขาอาจจะรู้สึกว่าไม่แน่ใจก็ได้นะว่าเขาดีพอสำหรับความรักครั้งนี้หรือเปล่า คู่ควรกับความรักครั้งนี้หรือเปล่านะคะเขาอาจจะมีความ รู้สึกว่าเขาทำมาเยอะแล้วนะคะ ทุ่มมาเยอะแล้วแต่ยังไม่ดีพอสักที มันแฝงไปด้วยอารมณ์น้อยใจอยู่เหมือนกัน I will make things right between us one day แต่เขาก็ เหมือนกับคาดหวังนะ คาดหวังว่าวันหนึ่งอะ เขาจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะคะ หรือว่าทำเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอะ ให้มันเป็นที่ถูกต้องนะคะ มากขึ้นในวันหนึ่งนั่นเอง เอาละทีนี้เราไปดูในส่วนของ เส้น โมเมนต์สำคัญกันบ้างนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวตุล สถานการณ์โมเมนต์สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับชาวตุลกัน นั่นก็คืออะไรนะคะ 1เหรียญ เป็นในเรื่องของ คือเหมือนความรักนี้มันเคยมีความมั่นคงมาก่อนเนาะ เป็นอะไรที่แบบ เป็นการเริ่มต้นกันมาอย่างมั่นคงอะนะคะ แล้วทีนี้เป็นไง ตอนหลังอาจจะแบบ ปล่อยหลุดไปบ้าง แล้วก็แบบเหมือนมีคน คือพยายามอยากที่จะมีชีวิตที่อิสระมากขึ้นนะคะ เป็น The Fool ไปเนาะแล้วก็อีกคนหนึ่งอาจจะพยายามเรียกร้องความสนใจนะคะ อันนี้ก็คือภาพที่จะเกิดขึ้น ต่อไปเราลองไปดูนะคะ เส้นทางแห่งความรักจะเป็นยังไงสำหรับชาวตุล เส้นทางแห่งความรักในครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ Friendship all tied up และ the truth เอาล่ะ เส้นทางนี้ต้องผ่านนะคะ บางทีเป็นในเรื่องของเพื่อนๆนะคะ คุณอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือมีสัมพันธภาพที่เริ่มจากความเป็นเพื่อนนะคะ หรือว่ามีในเรื่องของเพื่อนฝูงเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มันมีความเป็นไปได้เนอะหรือว่าบางคนก็คบกันแบบ friend zone เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรมากกว่าเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ บางคนถูกลดสถานะ นะคะ ให้ <coughs> เหลือเป็นเพียงเพื่อนพี่น้องก็ได้นะคะ ปัญหามันอยู่ที่แบบบางทีมันดูน่าอึดอัดเนาะมันยังแก้ปัญหาอะไรไม่ได้มาก หรือเราไม่สามารถทำในสิ่งที่ต้องการได้นั่นเอง แล้วก็มันต้องผ่านเรื่องราวบาง ของคนที่มีการปิดบังซ่อนเร้นความจริงอะไรบางอย่างด้วยนะคะ แล้วความจริงนั้นมันอาจจะมีการเปิดเผย หรือกำลังจะถูกเปิดเผยขึ้นมานั่นเอง ต่อไปนะคะ เราไปดูว่าลักษณะความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร ลักษณะความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของชาวตุลนะคะ Lucky in Love Goodbye และ Thinking of you มันเป็นการไล่เลี่ยงลำดับมานะคะว่า ในช่วงแรกเนี่ยมันเป็นความรักที่ดีมากๆเลยนะคะ ทุกอย่างดูสดใสนะคะ Lucky in Love รู้สึกความรักมันสดชื่นนะคะ เคย fall in love กัน แต่มันมาช่วงของปัจจุบันมันเป็นช่วงของการ goodbye นะคะ ก็คือการ ห่างหายแยกจากนะคะ การขอพื้นที่ส่วนตัวอะไรแบบนี้เนาะ เราจะไม่ได้แปลว่า มันจะเกิดขึ้นไปจนชั่วนิดนิรันดร์นะคะ เพราะว่าเราดูกันแค่ในครึ่งเดือนเท่านั้นเองนะ แต่ใน การที่กู๊ดบายห่างหายเนี่ยมันก็สร้างความนะคะ คิดถึง นะคะ มันเป็นอะไรที่ คิดถึงกันนะคะ ก็ต้องดูต่อไปว่าจะมีใคร take action อะไรหรือเปล่านั่นเอง ต่อไปนะคะ เราไปดูว่าแล้วคำแนะนำจาก Angel จะบอกว่าอะไร คำแนะนำจาก Angel นะคะ ที่จะให้กับชาวตุลนั่นเอง เขาบอกว่า love yourself first ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องรักตัวเองเลือกตัวเอง นะคะ เหมือนกับมาสอนให้คุณรู้จักการรักตัวเองนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนาะ express your love เขาแนะนำให้นะคะว่า บางทีสองคนอาจจะไม่ได้แสดงความรู้สึกความรักออกมาอย่างเต็มที่เนาะหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ไม่บอกความรู้สึกที่แท้จริง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมาแล้วอย่างหนึ่งเนี่ยเรื่องราวต่างๆ การ พูดจานะคะ ไม่ดีใส่กันทะเลาะเบาะแว้งกันหึงหวงอะไรต่างๆ นานาปิดบังเนี่ย มันอาจจะต้องใช้ในเรื่องของ forgiving and learning นะคะ การให้อภัยแล้วก็เรียนรู้จากข้อผิดพลาดเนาะในการที่จะมาแก้ไขนะคะ สิ่งนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเอง ต่อไปนะคะ แล้วเราลองไปดูว่าคำแนะนำข้อคิดนะคะ ข้อคิด สำหรับชาวตุลคืออะไรนะคะ ข้อคิดสำหรับชาวตุล It's not for you อะไร It's not for you Release attachment to the outcome บางทีมันตอนนี้อาจจะไม่ใช่ช่วงจังหวะ ที่คุณสองคนนะคะ จะแบบเหมือน คือมันเป็นช่วงเวลาของการห่างกันก็ได้นะคะ แล้วบางคนอาจจะมีความเหมือนกับแบบ เป็นบางคู่ที่อาจจะไม่ใช่ซึ่งกันและกัน เอาเป็นว่าถ้าใช่ซึ่งกันและกันเนี่ยยังไงก็คงจะได้บรรจบวนเวียนกลับมาเนาะแต่ถ้ามีการห่างหายแล้วหายไปเลยรายลับอันนั้นก็คือเขาไม่ใช่ของคุณอยู่แล้วนะคะ เรื่องคิดที่จะแบบ ติดต่อยื้อยุดอะไรต่างๆ ก็คงต้องปล่อยนะคะ มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะมายื้อกันนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะ ควรจะต้องปล่อยนั่นเอง เอาล่ะนี่ก็คือ energy ของชาวตุล ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์นะคะใน Channel แล้วก็คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ สมัครเรียนคอร์สออนไลน์ สอนอ่านไพ่ทาโร่นะคะ หรือว่าไพ่ Oracle นะคะ บางคนก็อยากที่จะดูดวงนะคะให้กับตัวเองหรือว่าคนใกล้ชิดนะคะ หรือรับดูดวงส่วนตัวก็ได้นะคะ เปิดช่อง YouTube ก็ได้นะ คุณก็ติดต่อเข้ามาที่ Line ที่ได้ให้ไว้ด้านล่างนั่นเองนะคะ แล้วก็ มีส่วนลดนะคะสำหรับคนที่เป็นผู้ติดตามช่องด้วยนะคะ ก็ลองติดต่อมา สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดีประสบความสำเร็จในทุกด้านนะคะ ทั้งด้านการงาน การเงิน ความรักนะคะ สุขภาพ แล้วก็โชคลาภ แล้วขอให้ทุกคนโชคดีไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ